ผมจะเท้าความนิดนึง ว่า อาวุธเคมีนั้นเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีอำนาจทำลายสูงหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Weapons of Mass Destruction หรือ ดับเบิลยู เอ็ม ดี อาวุธเหล่านี้ มีกฎหมาย ระหว่างประเทศควบคุมอยู่ สำหรับอาวุธเคมีมีอนุสัญญาห้ามอาวุธเคมีหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Chemical Weapons ซึ่งทั้งกัมพูชาและไทยต่างเป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาฉบับนี้ อนุสัญญาฉบับนี้มีสาระสำคัญที่หนึ่ง ห้ามผลิต ห้ามสะสม อาวุธ เคมีและให้ทำลายอาวุธเหล่านี้เสียถ้ามีอยู่ กฎหมายระหว่างประเทศอีกฉบับหนึ่งคือพิธีสารเจนีวาคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ว่าด้วยการห้ามใช้อาวุธเคมีอันนี้มีมาก่อน องค์การสหประชาชาติ ถือว่า อนุสัญพิธีสารเจนีวา หนึ่งเก้าสองห้า นั้น ชาติที่เป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติจะต้อง ปฏิบัติตามถึง จะเป็นรัฐภาคีหรือไม่ก็ตามแต่ไทยเป็นรัฐภาคีมานานแล้วนะครับ ทีนี้ เมื่อเป็นดังนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีอาวุธเคมีหลงเหลืออยู่ในสองประเทศนี้ ประเทศไทยไม่มีแน่ เพราะเราปฏิบัติตามกฎระเบียบเหล่านี้อย่างเคร่งครัด การกล่าวหาของกัมพูชาที่ทราบกันดีอยู่ว่าทหารไทย โจมตี ทหารกัมพูชาในแนวด้วยอาวุธเคมีโดยมีภาพประกอบเป็นเครื่องบินไอพ่นสองเครื่องยนต์โปรย ของเหลวสีแดงลงมาใส่ ในภายหลังถูกจับ ได้ว่าเป็นภาพที่นำมาจากต่างประเทศเป็นการดับไฟป่า ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่มลรัฐแคลิฟอร์เนีย เพราะ ใต้ภาพนั้นที่กัมพูชาตัดทิ้งไปน่ะจะเป็นบ้านเรือนฝรั่งซึ่งต่างกับบ้านเรือนแถบนี้ต้นไม้ใบหญ้าก็ต่างกันนะครับในที่สุดก็ก็ถูกจับได้ว่าเป็นความเท็จ ซึ่งเรื่องก็น่าจะจบไป แต่ ปรากฏว่าเรื่องเหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ ระยะหลัง วันสองวันนี้จะเห็นได้ว่ามีทหารกัมพูชาใส่หน้ากาก ออกมาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายทำคอนเทนต์โดยอ้างว่ายังมีความกลัวอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกับว่าการรื้อฟื้นเรื่องเก่าซึ่งถูกตีตกไปแล้ว นำมากล่าวหาเพิ่มเติม หรือว่าอ้างว่ายังเขายังกลัวอยู่ ในเวทีต่างประเทศ ประเทศไทย ก็ถูก คล้ายๆว่าถูกรบกวนเรื่องนี้ว่าเราเป็นผู้ ใช้อาวุธเคมีจริงหรือไม่จริง ทีนี้ผมจะเรียนต่อไปในประเด็นที่ว่า ถ้า มีการใช้มีการกล่าวหาว่ามีการใช้แล้วเนี่ย จะต้องทำอย่างไร ในวิธีที่ถูกต้อง เมื่อกัมพูชา เป็นรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามอาวุธเคมีเช่นเดียวกับไทย ช่องทางที่ถูกต้องกัมพูชาจะต้องร้องเรียนไปที่ องค์การห้ามอาวุธเคมีภาษาอังกฤษใช้ว่า Organization for the Prohibition of Chemical Weapons หรือ โอ พี ซี ดับเบิลยู ซึ่งมีที่ตั้ง อยู่ณ กรุงเฮกราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ตามวิธีปฏิบัติที่เขากำหนดไว้ที่อนุสัญญากำหนดไว้ แต่กัมพูชาหาได้ทำเช่นนั้นไม่หาได้ใช้ช่องทางที่สามารถจะทำได้ ถ้าสมมุติว่ากัมพูชาใช้ช่องทางนั้น ในการกล่าวหาไทยซึ่งเป็นรัฐภาคีด้วยกันกัมพูชาเหมือนกับการขึ้นศาลนะครับจะต้องหาหลักฐานมาประกอบการกล่าวหา หลักฐานเช่นว่านั้น ยกตัวอย่างเช่นนอกจากรูปภาพเอารูปภาพเก๊ไปแล้วจะต้องมีทหารที่บาดเจ็บหรือป่วยจากสารเคมีที่ไทยถูกกล่าวหาว่าใช้โจมตีจะต้องมีผู้เสียชีวิต ซึ่งจะเป็นหลักฐานทางการแพทย์ทางการแพทย์จะต้องบันทึกว่า มีอาการป่วยอย่างไร มีอาการเสียชีวิต อย่างไร เก็บตัวอย่างโลหิตปัสสาวะหรืออะไรก็แล้วแต่ไปตรวจในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ เพื่อจะ พิสูจน์ยืนยัน พิสูจน์ยืนยันในที่นี้มาจากคำภาษาอังกฤษว่า verify นอกจากนั้น กัมพูชาจะต้องส่ง หลักฐาน ที่เป็นตัวอย่างเก็บส่งตรวจ จาก สภาพแวดล้อม เช่นดิน น้ำ ต้นไม้ใบหญ้าหรืออะไรก็ตามที่เปรอะเปื้อนสารเคมี แล้วอาจจะมีตกค้างอยู่ จะต้องส่งไปตรวจณห้องปฏิบัติการทางเคมี ที่ได้รับการ ยอมรับหรือได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ว่า สามารถจะวิเคราะห์หรือ ตรวจสอบได้อย่างแม่นยำ อันนั้นคือหลักฐานที่กัมพูชาจะต้องส่ง องค์การห้ามอาวุธเคมีจะหันมาถามประเทศไทยว่าเป็นจริงตามที่กล่าวหาหรือเปล่าตามที่มีหลักฐานมาหรือเปล่า ถ้าประเทศคำตอบของประเทศไทยเป็นที่พอใจแก่องค์การห้ามอาวุธเคมีเขาก็จะยุติเรื่องแค่นั้นว่าเรา ไม่ได้ ทำ ตามที่กล่าวหาแต่ถ้ายังมีข้อสงสัยยังติดใจอยู่เขาจะต้องส่ง ผู้ตรวจอาวุธ มายังประเทศไทยเพื่อจะค้นหาความจริง เป็นการตรวจชนิดที่เขาเรียกว่าการตรวจตามคำกล่าวหา เพราะว่ากัมพูชากล่าวหาไทยนะครับ Challenge Inspection นี่คือภาษาอังกฤษที่ใช้ในตัวอนุสัญญา เมื่อเขาส่งมาแล้วประเทศไทยก็มีหน้าที่ พาไปยังที่เกิดเหตุถ้าอยู่ในประเทศไทยถ้าไม่อยู่เขาจะเข้าไปตรวจในประเทศกัมพูชาเขาจะต้องได้รับเชิญหรือได้รับอนุญาตจากประเทศกัมพูชาซะก่อนถึงจะเข้าไปได้เพราะมิฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ได้รับประกันความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ เห็นไหมครับมันมีขั้นตอนการปฏิบัติ ว่าเป็นขั้นขั้นขั้นไปได้เลยแต่กัมพูชาไม่เคยทำอย่างนี้เลยได้แต่กล่าวหาลอยๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ได้ทำความเข้าใจสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับทั้งประชาชนเขตไทยและเขตกัมพูชาเอง ผมได้รับคำถามมากมายมาจากทางชายแดนซึ่งผมก็ได้ให้ คำ แนะนำไปว่าจะต้องทำตัวอย่างไร ความจริง มีหรือไม่ ซึ่งคำตอบของผมก็คือไม่น่าจะเป็นจริงเพราะเขาเขาถูก ถูกจับได้แล้วว่าเอาภาพปลอมมาแล้วไม่มีหลักฐานอื่นๆประกอบเลย อันนี้ยืนยันหนักแน่นแน่นอนนะครับ ก็ผมมีเรื่องที่จะเรียนให้ทราบแค่นี้ ในเรื่องของสิ่งที่กัมพูชากล่าวหาและกัมพูชาควรจะปฏิบัติ ตามครรลองคลองธรรมแต่ไม่ได้ปฏิบัติ เพียงแต่ได้เผยแพร่ คำกล่าวหานี้ทั่วไปแม้กระทั่งในต่างประเทศแม้กระทั่ง หน่วย สถานทูตกัมพูชาในบางประเทศก็ได้กล่าวหาขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น